สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Movie Digest อีกแล้วนะครับ วันนี้ Movie Digest มาย่อยหนังกันเถอะ จะพาทุกคนไปย่อยหนังเรื่อง Gone Baby Gone สืบลับเค้นปมอันตราย หนังสร้างจากนิยายขายดีในชื่อเดียวกันของ Dennis Lehane นำแสดงโดย เคซี่ย์ เอฟเฟค รับบทแพทริค เคนซี่ มิเชล โมนาฮาน รับบท เองจี้ เจนนาโร มอร์แกน ฟรีแมน รับบทสารวัตรแจ็ค ดอย เอ็ด แฮร์ริส รับบทนักสืบเรมี่ แบซอง หนังเป็นเรื่องราวของนักสืบเอกชนที่ได้รับว่าจ้างจากลุงและป้าของเด็กหญิงอายุ สาม ขวบที่ถูกลักพาตัวไป เพราะแม่ขี้ยาของเธอเข้าไปพัวพันกับเงินค้ายาที่ถูกขโมยมา ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการถูกลักพาตัวไป แต่ยิ่งสืบลึกเข้าไป เขาก็ยิ่งพบกับความไม่ชอบมาพากลที่ไปเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันของตำรวจ สุดท้ายระหว่างเมตตาธรรมกับความถูกต้องเขาจะเลือกสิ่งใด หนังเปิดฉากขึ้นในย่านดอร์เชสเตอร์ของบอสตัน เมื่ออแมนดา แมคเคลียดี เด็กหญิงอายุ สาม ขวบถูกลักพาตัวไปพร้อมมิราเบล ตุ๊กตาตัวโปรดของเธอตามที่เฮรีนแม่ของเธอบอกกับนักข่าว บีป้าของเด็กหญิงจ้างแพทริก เคนซี่ นักสืบเอกชนกับแองจี้ เจนาโร หุ้นส่วนซึ่งเป็นแฟนสาวของเขาให้ตามหาตัวเธอ แพทริกใช้เส้นสายในวงการอาชญากรใต้ดินในบอสตัน สืบจนรู้ว่าแฮรีน แม่ของเด็กหญิงกับสกินนี่เล แฟนขี้ยาที่ทำงานเป็นเด็กส่งยาให้ชีส เจ้าพ่อค้ายาชาวไฮติ ขโมยเงินค้ายาจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ของเขามา หลังจากพบว่าเลถูกฆ่าตายโดยลูกน้องของชีส แพทริกกับแองจี้จึงต้องขอความร่วมมือจากเรมี่แบซองกับนิกพูล สองตำรวจนักสืบในการสืบสวนคดีนี้ โดยพวกเขาเชื่อว่าชีสอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวอแมนดาไป โดยเงินที่ถูกขโมยมาถูกเลนำไปซ่อนไว้ และแฮรีนพาพวกเขาไปเอาเงินนั้นมา แพทริกนัดเจอกับชีสเพื่อเกลี้ยกล่อมเขาให้คืนตัวอแมนดาแลกกับเงินจำนวนนั้น แต่ครั้งแรกชีสปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กหญิงไป แต่สุดท้ายเขาก็โทรศัพท์เข้ามาที่สถานีตำรวจตกลงเรื่องการแลกเปลี่ยน สารวัตรแจ็คดอยไม่พอใจที่เลมี่ร่วมมือกับแพทริกเรื่องการแลกเปลี่ยนโดยพลการ ซึ่งเขานำสำเนาการพูดคุยโทรศัพท์ของชีสมายืนยัน แต่ในที่สุดเขาก็ตกลงให้เลมี่กับแพทริกไปตามนัดกับชีสที่ทะเลสาบซึ่งเคยเป็นเหมืองหินเก่า แต่การแลกเปลี่ยนเกิดผิดพลาดเมื่อมีเสียงปืนดังขึ้น ชีสถูกยิงตาย ขณะมีเสียงของตกลงไปในทะเลสาบ และเชื่อว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของอแมนดาตกลงไป และจมน้ำเสียชีวิต เพราะหลักฐานการพบตุ๊กตาของเธอในทะเลสาบ สารวัตรแจ็คซึ่งสูญเสียลูกสาวจากการถูกโจรเรียกค่าไถ่ฆ่าตายเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งรับผิดชอบคดีนี้จึงออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากราชการ สองเดือนต่อมาเด็กเจ็ดขวบอีกคนถูกลักพาตัวไปที่ย่านเอเวอเรสต์ แพทริกได้ข้อมูลจากเพื่อนว่าเด็กถูกลักพาตัวไปโดยคอวินเอิร์ลที่มีประวัติชอบล่วงเกินเด็ก หลังจากไปตรวจหาหลักฐานในบ้านต้องสงสัย แพทริกกับเรมี่และนิกก็กลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกในตอนกลางคืน แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเสียงปืนถูกยิงดังออกมาจากในบ้าน นิกถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส แพทริกบุกเข้ามาในบ้าน พบศพเด็กชายที่ถูกลักพาตัวมา เขาจึงจ่อยิงหัวคอวินเพื่อระบายความโกรธที่ฆ่าเด็กตาย เรมี่พยายามปลอบแพทริกโดยเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยสร้างหลักฐานเท็จเพื่อช่วยเหลือสกินนี่เร ซึ่งต่อมาแพทริกนึกขึ้นได้ว่าครั้งแรกเรมี่เคยปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จักกับสกินนี่เรมาก่อน ซึ่งนั่นแสดงว่าเขาโกหก นิกเสียชีวิตหลังงานศพของเขาแพทริกคุยกับเดวินเพื่อนตำรวจจนได้รู้ความจริงว่าเรมี่รู้เรื่องเงินของชีสก่อนชีสจะรู้ว่ามันหายไป แพทริกไปเค้นถามไลโอเนลสามีของบีเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆได้ว่า ไลโอเนลร่วมมือกับเรมี่จัดฉากการลักพาตัวอแมนดาเพื่อจะยึดเงินค้ายาของชีสเอาไว้ และเป็นการสอนบทเรียนให้เฮลีนที่ไม่สนใจใยดีลูก เรมี่ซึ่งพยายามจะลบหลักฐานความผิดของตัวเอง สวมหน้ากากพร้อมถือปืนเข้ามาในบาร์ พยายามสร้างเรื่องว่าเป็นการเข้ามาปล้นบาร์ เขาจ่อปืนใส่ไลโอเนล แต่แพทริกรู้ว่าเรมี่ต้องการปิดปากเขากับไลโอเนล เรมี่ถูกเจ้าของบาร์ยิงและหนีขึ้นไปบนหลังคาตึกที่อยู่ใกล้ๆ แพทริกตามไปและพบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว แพทริกถูกสอบปากคำเรื่องเรมี่เสียชีวิตและได้รู้ความจริงว่าที่สถานีตำรวจไม่มีบันทึกการรับโทรศัพท์เหมือนที่สารวัตรดอยเคยอ่านให้เขาฟังเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวกับชีส แพทริกกับแองจี้จึงขับรถไปที่บ้านของดอย ซึ่งพวกเขาพบว่าอแมนด้ายังมีชีวิตอยู่ และดอยกับภรรยาเลี้ยงเธอไว้ ดอยรับสารภาพว่าอยู่เบื้องหลังการจัดฉากเรื่องการลักพาตัวไปกับเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวปลอมๆเพื่อหลอกชีสมาโดยตลอด โดยเรมี่จะได้เงินไปส่วนดอยได้ตัวอแมนด้ามาเลี้ยงแทนลูกสาวที่เสียชีวิต แพทริกขู่จะโทรเรียกตำรวจ แต่ดอยพยายามหว่านล้อมให้เขาเห็นแก่อแมนด้าซึ่งตอนนี้มีความเป็นอยู่ดีกว่ากลับไปอยู่กับแม่ที่ติดยาและไม่สนใจเธอ แพทริกกลับออกมาคุยกับแองจี้ เธอต้องการให้เขาลืมเรื่องการโทรแจ้งตำรวจและปล่อยให้อแมนด้าอยู่กับครอบครัวดอยต่อไป โดยขู่แพทริกว่าถ้าเขาโทรเรียกตำรวจ เธอจะเลิกกับเขา ความรู้สึกภายในของแพทริกขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ระหว่างความถูกต้องกับมโนธรรม เขาจะเลือกสิ่งใด แต่ในที่สุดเขาก็เลือกความถูกต้อง เขาโทรแจ้งตำรวจ ดอยกับเรโอเนลถูกจับข้อหาลักพาตัวอแมนดา แพทริกพาอแมนดามาส่งคืนให้เฮลีน และแองจี้ก็เลิกกับแพทริก เพราะทำใจเรื่องที่อแมนดาต้องกลับไปอยู่กับแฮรีนไม่ได้ และโกรธแพทริกที่ทำเช่นนั้น ต่อมาแพทริกไปเยี่ยมอแมนดาและพบว่าเฮลีนกำลังจะไปออกเดท โดยยังหาคนเลี้ยงเด็กไม่ได้ เธอฝากอแมนดาให้เขาช่วยดูแล แพทริกถามถึงมิราเบลตุ๊กตาตัวโปรดของเธอ แต่เธอกลับตอบมาว่ามันชื่ออานาเบล ซึ่งเรื่องนี้ทำให้แพทริกรู้ว่าแฮรีนไม่เคยสนใจ หรือรู้เรื่องลูกสาวของตัวเองดีเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับการย่อยหนังเรื่อง Gone Baby Gone สืบลับเค้นปมอันตราย หากมีข้อผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ และถ้ามีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าชอบ Movie Digest ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย พบกัน อี พี หน้า โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ